นี่โอ้โห บะเอฟเลยอืมมา
ตัวใหญ่
อืม อืม อาด ใหญ่ๆเลยครับ ไซส์ดีเลยครับ นี่อยู่กันที่ แม่น้ำตาปี จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับอำเภอเคียนซาวันนี้เราจะมายกยอ ยอใหญ่นะครับอันนี้เป็นยอ ริมแม่น้ำตาปีครับ เป็นยอไซส์ห่างนะครับถ้าติดก็ตัวใหญ่ๆครับ อันนี้ลองมาดูกันครับน้ำมาเยอะเลยครับ นี่ มันไม่ได้ติดทุกครั้งนะครับนานๆถึงจะติดสักตัวแต่ตัวตัวสวยๆครับ
แต่ตอนนี้ไม่ติด เดี๋ยวไอ้ติดก้อนนั่นมันกดได้ได้ไหมนะ
หวังหยกแกง
ถึงบอกเดี๋ยวก็สักประมาณ
น้ำกำลังมาเลยครับน้ำเต็มคลองเลยครับ
ไปเลลาดก้นเนาะ
เห็นไหมไข่ต้ม
กินหมดเสบียงก็หมด
ไหนของเรา
ของเรา
นี่
บ้าแล้วที่เรา
มีผลงานอยู่บ้างแล้วนะครับอันนี้ อันนี้ผลงาน ผลงานที่ ผลงานก่อนหน้านี้นะครับนี่อันนี้ นี่ถ้ามาติดก็จะเป็นนี่โอ้โห บะเอฟเลยอืมมา
ตัวใหญ่
อืม อืม อาด ใหญ่ๆเลยครับ ไซส์ดีเลยครับ เดี๋ยวดูกันครับเดี๋ยวดูจะจะมีไหมครับ
มึงกูไม่ออกกลองไงกวาง กวาง อะไรนี่ไม่ออก
ทำดีๆเขาทำของเขาหลุดหมดนะ
ไม่ใช่อุปนิยใช่ไหมนี่
ไม่ให้มันอยู่เจี้ยงกันอยู่
ฮะ
เลยให้มันเจี้ยงกัน อย่าดึงให้ตึงเกินนู้ดึงไปหน้า ดึงไว้เกี้ยงวันนั้นแหละเออ ไอ้นั่นก็ดึงไว้หน้ามันย้อนมันเปิด
อืม นะ
ไว้ปิดเลย
อืม
ดึงอันนู้ไปหน้าเลย
อืม
ดึงอันนี้
อันนี้
อันนี้ข้างนี้ข้างนี้
อืม
เออ
อืม นี่
อันนี้
ได้เลย
เดี๋ยวมันโอ้อะ
ไม่ออก
อืม
ดูยัยไหม
นั่น
ไซโลวินไม่ออก
ให้พี่โอมดูจ้ะ
ยกอีกยกดอกมา
มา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 
เยอะขึ้น ป่าเด้อ
โชว์ฝีมือนะคะ
คอนเทนต์กันติดคอนเทนต์เลยพี่มือสีข้าวอยู่ในยกก็มันเสียยัน ติดคอนเทนต์
ยกยกยกเสียภาพนี้
ไม่มีเลยอ่ะปลาหมุนนี้ไม่ได้มาเนี่ย มันต้องไปบอกเขากันเลย แต่อย่าข้ามไปตรงนั้นอย่าข้ามไปตรงนั้นเพราะไปตรงนั้นแล้วไม่ได้กลับ
เดินนะคะ เดิน เดิน
ต้องเดินวนหลายรอบครับ
อืม มา มา
นี่เลย
ปั๊บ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  ได้เร็ว ยากปะ
เดี๋ยวมันติดติด
เอาพอได้ยกไปแล้วกันนะ
อ๋อแม่มันเดินกันไปคืน
อืม เลยเขายกปลาแล้วเป็นยังไงเนี่ย ปั๊บ เลยพูดได้หมากันเป็นยังไง
มันเรียกว่าต่างกันไหมมันมันย่องเยอะมั้ย
หืม
อ๋อ
มัน
อืม
ก็ตั้งตี
อืมถ้ามาเป็นยุ่งกับติดมัด
เอาตีละสิบโล
โอ้ ในรอบประเด็นไม่เข้า
ข้าวแต่ตีต้องตามตัวเอาตัวอะไรแบบนั้นถ้าข้าวมาปลาลิง มันเหมือนย่องย่องเยอะนี่
เอา แต่มันก็ได้ได้กันนะ มันมีปลาคือดอกยิบ
เลยวันนู้น
ยังไม่ติด
เท้า
ถ่ายคนยกก่อน
มันถึงคลองเลยนู้น
เอาเหรอ อ๋อ
ถึงคลองเลย คนละเรื่องกันเลย
อ๋อ ตอนนั้นเราก็ใส่เจ็บ
มันดึงกับคน บางคนก็มีเทมุนบางคนก็เศร้า
เรื่องอะไรนะ
เออ เออ
ใส่ต้มเอา
วิธียกนะคะ
ใส่ต้มได้นะ
เออ
ร้อยอะ
ไม่ลองกินเลย
อืมมันเหลือก็บอกอะ
ถ่ายที่คนยกก่อน
ต้มเดี๋ยว นะ
เราคุ้มก่อน
ว้าว มาเลยยกไม่ได้เอามั้ง
ไม่ติดตัวอย่ากลับนะ
เออกูเสือ
มาเขาถ่ายในน้ำหนูไหมถ่าย
ใครว่าปลาไม่มีเด็กแล้ว
เหนื่อยเลยแต่ว่าเราย่องนี่
เหรอ
เหนื่อย
ถ้ามาเดี๋ยวมันลุกได้ เราได้ปลาไหมเราค่ายได้ยกกันเนี่ย
นั่นใครได้เป็นไหมปลาก็ใครได้เป็น ใครได้เป็น
แต่เราได้เราไม่เคยได้เราไปกินมันก็ยังไม่กินง่ายเราไม่เหนียว
อ๋อแต่ก็เจอมาลอยๆก็โยกก็ว่างปลาเยอะอยู่วันนี้
โอ้ ติดปลาอะไรอยู่วันนี้ปลาสน
ปลาบึกปลาตกปลาอะไรแบบนั้น
อ๋อ
ปลาเอาคิดลงเจ็ดแปดสิบโลมีเป็นในกอง
โอ้ นี่ ปลาหกสิบโลข้าวอาทิตย์เป็นอาทิตย์ไหม
เอ๊ะ
โอ้
เดียวก็ไม่ติด นี่ผมเป็นทั้งหมด
แต่ส่วนมากเลยมันได้กลางคืนอ่ะ
แรกกลางคืน
เรียบมันในเมนไม้อะ
หน้าวาย เริ่มเลยไม่ได้
เออ
ยึดได้แล้ว
น้ำมันจะมี
โอ้ยยำ
เดี๋ยวนี้ข้ามมาเลย เนาะเนาะเนาะ
ไม่ได้ตัวเลย อย่าโยมาเด้อ
กี่โมงแล้ว เออเราไปการทุกคนเดี๋ยว พอต้าเดี๋ยว ขอเดิน
เรามีล็อก อันนั้นก็ไม่ได้ตาดีแล้วไม่เห็นเลย
ข้าวข้าวกิน
อ๋อนี่กินนี่มานี่แล้ว
มา
ยกยอนะคะ
ดูดู
นั่นนั่นติดเลยติดเลย
ติดแล้วหนึ่งตัว
ตัวแรก
ตัว ดึงเกิดขึ้นมาเว้ย
ตัวแรกตัวแรก
ปลาลิงตัวใหญ่
นี่อ่ะเอาไม่ตึง
มาก็จะนี่มา
ไม่มีที่ตักอะ
มาไปขายในโยนะ
ตัวแรกมา
มาแล้วค่ะ มาแล้วหนึ่งตัว
โอ้ปลาลิงตาตั้มเลย
นั่นเขาเรียกตัวใหญ่เหรอ
เออปลานี่มันตัวไม่ขายใหญ่
อืม
ปัดไปข้างนู้นแล้วปั๊บ
อืม ตัวเท่าไหนได้คะ
ปลานี่
ปลาริง
ปลาลิง
ปลาลิงตัวใหญ่
โอ้ยได้โทษได้ได้เอาแต่วันนี้เอานะ
มันเอาแค่นี้เอานี่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องเอาเลย
ทำไม่ดีปุ่มทำไม่ดีปุ่ม ให้เขาเห็นดิเรามาจากไหน เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ย ยอยกใหญ่ยอยก ทุ่งกง
สูงเลยสูงเลย
เอาปุ๊บปั๊บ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 
โยมมันดึกเลยนะ
ได้แล้วมึงเหรอ
มาไม่ดึก
ขึ้นเลยขึ้นเลย วับวับ
น้ำตัวปิดแบบ
วับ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 เปียว
ว่างเปล่า
เอาละ
ได้รู้ซึ้ง หนักก็หนักเหนื่อยก็เหนื่อยยกยอนะ
นะ
ก็ติ๋วเดี๋ยวว่า อย่าต้องหายใจบ้าง ตกเว้ย
ไอ้ต้มนี่โป่งหาย
ตานู้นเขายกเลยลองใต้ขึ้นไปไกลๆนะ
ไหนล่ะ เดี๋ยวถ้า
โดนติดกับบูวะ
เบ็ดเอาเบ็ดขึ้นมาได้วันนี้ขุดเดินกันนี่เลย
ฝั่งโน้นก็ยกยอเหมือนกันนะคะ
ไหนอ่ะ
เลยโยนเลย
ฝั่งโน้น คลองฝั่งโน้น
เพชรปลาได้มากินเพชร
ไม่ได้พาอะไรมาเลย
อ๋อ นี่ขนมใครนี่
ขนมพี่โอม
อ๋อ ฉันเห็นเบนเพชรพาอะไรมากินเมื่อกี้
ถุงหัวไฟ
เฮ้ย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 เปียว
เดินกันเป็นทางเป็นทางเป็นโศกหมดแล้ว
วับปุ๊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 บ โอเคโอเคโอเคเอา โอ้ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับโอ้กำลังขึ้นนะกำลังขึ้นนะ เอาขึ้นมา โอ้ ปุ๊บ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  โอ้ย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 
ฝั่งโน้นก็ยก
ไปลุ้นมันเบอร์ออกเลย ขวายนี่กันจุดไขวไว้ฮะ จุดไขวอยู่กู้ไหมวะ
ไล่ยุง อ๋อเห็นแล้วไม่ยกแล้วฝั่งโน้น
เอาปุ๊บปั๊บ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  ปุ๊บปั๊บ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 โอ้ยว้าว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  เฮ้ยเฮ้ยติดแล้วเว้ยติดแล้วเว้ยติดแล้วเว้ยเฮ้ยมีพลังงานบางอย่าง แล้วก็มัน
ใบไผ่
ใบไผ่
พอก่อนนะคะ นะคะ
มาแหวนแล้วไม่พื้นเนี่ยมันผีๆนะพูดมากด
ฮัลโหล ขนส่งหรือเปล่าคะ เออที่ตัวเองมาส่งที่หน้าขวนหมูเบสอ่ะที่เป็นคาเต้นอ่ะ เอ่อที่โค้งมันแถวเลยเลยวะแต่ว่าตัวเองยังโทรมาคนนึงเรารับไม่ทัน
งามเลย
ใช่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 
ปลา ปลาเนื้ออ่อน ปลาแดง
อ๋อเออถ้าดึกเลยก็ปิดบ้านเลยเลยซึ่งวันนี้ได้มาทุ่งไหมอ่ะ
ปลาแดง
โอ้ถ้าว่าติดคำตัวเองมาทุ่งไอ้ถ้าเมื่อต่อเช้าเราไปรับติดไปนี่ใช่ไหม
ตัวใหญ่นะคะ
ปลาเนงปลาน้ำเงิน
ไม่เขาเขาปิดบ้านตั้งแต่เจ็ดโมง
สวยแจ่ม
ใช่
ได้อีกตัว คน
เออได้เหลือเว้ย
คนถ่ายก็เหนื่อยนะคนยกก็เหนื่อยกว่า
อืม
ตัวใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่
ก็ได้อยู่นะ
ฝ่ามือ
อืมไม่ใหญ่ก็เท่าฝ่ามือ
มั้งไง
ที่แล้ว มาได้บ้างเลยมาที่เป็นนี้ ตัวเราขึ้นมาก่อน
โอ้ได้แล้วป้าอ้าม ได้แล้วพุ่ม
ทีนี้ไม่ต้องกลับแล้วกลัวบ้าน
<laughs> มาอีกตัวมาอีกตัว
ที่
ไซส์ใหญ่นะครับ อ้าวแขนถึงไหมนะพี่ภูมิ ติดแล้ว
พี่เพชรเราปลาถุงปลามาตั้งนี่ดีกว่าปะ
เพลินด้วยพอได้ถึง
โอ้วันแบบนี้นี่โอ้โหนี่นะ
นั่นเนี่ยพี่ภูมิเดินไปก็หยิบมาตาถุง
นี่มันแพงใช่ไหมแต่ตัว
ผลงานนะคะ
โอ้โห
เดี๋ยว นี่เข้าใกล้ไม่ได้นะไอเนี่ย
ทิ่มเลย
อืม ระวังนะ
ได้เร็วมากนู่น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 เพชรเร็ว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 
โอ้
โอ้ แต่เดี๋ยวน่าจะมาเป็นฝูงนะ
ติดตัวตัวหางพวกติดตัว
อืม
ไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้แทงแทงแทงเองอย่างนั้น นี่ปิด
เออพุ่ง
ฮะ
ถุงกล้วยไอ้มุดนี่เตี้ยเดียวครับ ตุ่มตุ่มตัวไอ้นั่นเปลี่ยนนี่ไอ้ไม้ตรงนี้หลากหลากแค่นั้นสิ นี่เลย มันบอกให้ตุ่มตุ่มแค่ที่ เวลาโก้ที่โก้ยะ เนี่ยนี่มีมีไม้ตรงนี้ เอาฟังตับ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 
ติดไหม ไม่ติดนะคะ
ก็ยางได้เลย เปลี่ยนคนนะครับ เปลี่ยนคนยกดูบ้างครับ นี่ ให้มาไม้ยกดูครับ ยอใหญ่ๆครับ มาละมาละมาละ นี่ ขึ้นไหมขึ้นไหม โอเค โบเบ แม่น้ำครับนี่สายใหญ่เลย มันต้อง ยกเรื่อยๆครับ ยกขึ้นยกลงยกขึ้นยกลง ยอก็เบ้อเร่อหนักหน่อยครับ แต่ถ้ามันติดก็ไซส์สวยครับ ตัวใหญ่ๆครับ ไกลๆนู้นก็ยกอยู่ครับอันนู้น ตอนเย็นบรรยากาศดีครับ บรรยากาศดีมาก
ยกยอค่ะ เริ่มเหนื่อยแล้ว นับรอบไม่ถูกแล้ว แวว ถึง ป่าหญ้าแล้ว วางเบาๆ เอายก
ไปกัน ไปสรุปยอดดูสิ ดูผลงานกัน
ไปก็ จะหมดยัง ไม่จะหมดยังจะหมดยัง เอาไหนว่าพอไม่มา โน่
ไหนคะ ดูสันนิดู
มัน
ผลงานสิคะ
โน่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 ได้ปลาแย่งเอาไหมปลาแย่งอ่ะ เออ
ผูกยอไว้นะคะ
เอา
เห็น เห็นว่าเจ้าของไม่มามือเราก็มากำวะ ครับ ครับว่าหวยก็เราก็เลย ใครว่าเบ็ดออกกับเบ็ด หนูเสียกันหนูเบ็ด
ขายหมดเลยยังไง มันเล่เราจะไอ้ไรเราต้องไปตลอดไอ้ไรล่ะพี่เอ
ผูกยอเสร็จแล้วไปดูผลงานกันค่ะ
เอาฝาก เอฟ ซี ด้วยอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ด้วย ไอ้ยะ
หนูอะไรปุนานหนูปุนานหนู
อืมผลงานผลงาน
ไอ้ไหนปุนานดีไหม
ผลงาน ปลาเล็กปลาน้อยปลาขยง นี่
เต็มหมดเลยค่ะ
นี่
อย่าตีแล้วบ้าอย่าตีแล้ว น้อง
ครับพอได้กินครับมีปลา
ทั้งตกทั้งยกยอนะคะ
ครับนี่
กำลังดูเอฟ ซี อยู่
ปลาน้ำเงินครับ
ได้ถุงเติบ
โอเคครับพอได้แกงครับ
คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
บ๊ายบาย